สวัสดีครับพบกับผม Big Autobigcar นะครับ และที่อยู่เห็นอยู่นี้ก็คือรถตู้ All New Commuter นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเบาะเดิมติดรถนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ครับผมและที่เห็นอยู่นี้ก็คือเบาะเดิมสี่แถวติดรถนะครับ เป็นเบาะผ้าทั้งสี่แถวเลย เบาะที่มากับรถนะครับ จะมีอยู่สี่แถวข้างหลังนะครับ จะเป็นสาม สาม สาม สามนะครับ เท่ากับสิบสองที่นั่งนะครับผมข้างหน้าสามที่นั่ง คนขับคนนั่งข้างซ้ายแล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นสิบห้าที่นั่งคันนี้ครับแล้วที่เห็นตรงกลางนี้เป็นช่องว่างสำหรับเดินไปนั่งที่ข้างหลังนะครับ แล้วก็เป็นทางออกฉุกเฉินสำหรับประตูหลังนะครับทำความสะอาดได้ดีขึ้นนะครับผมฝุ่นก็จะไม่มีทำให้รถน่านั่ง ก็ที่กล่าวมาก็คือมันจะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่สกปรกเหมือนเบาะผ้านะครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ ขอบคุณมากที่สำหรับติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆก็จะลงมาเห็นก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ